ขบวนด่วนพิเศษนะครับที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานี ไปทางกรุงเทพนะครับ เคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับกำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับทางด้านเหนือ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับไฮโซสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้พ่วงกันมาสี่คันนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ